สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมพาคนมาเที่ยวงานพ่อขุนด้วยกันนะครับ เป็นคืนวันแรกคืนลองไฟนะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่าบรรยากาศก็จะมีของขายโซนด้านหน้านะครับ ไม่รู้วันที่ ยี่สิบสี่ นี่เก็บตังค์หรือเปล่า นะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับ โซนด้านหน้า นะ น่าจะเข้าฟรีนะคืนลองไฟโอ้เข้าฟรีนะฮะ ทุกคน เนี่ยคือบรรยากาศนะครับ เออ มาวันแรกครับ คืนลองไฟครับ ว้าวฟรีฮะทุกคน โอ้โห บรรยากาศมีลูกโป่งอะไร อื้อหือลูกโป่ง มาถึงก็ลูกโป่งแล้วฮะ บรรยากาศ วันแรกทุกคน ครับแสงไฟพร้อมนะฮะ หืมทางเข้าเป็นเป็นสามช่องเยอะๆเลยนะฮะ วันนี้เราก็เดินมา โซนด้านหน้า จะเจอ อ่า บูธนี่ฮะ ของกิน นะฮะ ร้านดังใน TikTok ฮะ วันนี้ผมพาทุกคนมาโซนร้าน อ่า ขายของร้านดังใน TikTok นะฮะ มีสองล็อกนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาดูล็อกนี้ก่อนนะฮะ โอ้ ไปดูกันนะว่ามีอะไรขายบ้างนะฮะทุกคน อืม โอ้โห มีอะไรเอ่ย
เก้าบาทต้นแกรมเลย
ไหน อ๋อ ที่ยืดๆอย่างนี้ อ๋อ นี่มาแล้ว โอ้ จะทำแล้ว อือหือ ดูฮะ ดูชิ้นนี้ครับ อืม เดี๋ยวเราลุ้นดูเราเราลุ้นดูละ โอ้ ได้แล้ว อืม
แวะสั่งได้นะครับเตาว่างอยู่นะครับ
โอ้โห อ่าขอบคุณค่ะ เฮ้ยเอาฉันเลย <laughs> อะไรนะคืออะไรนะ อืม
โชว์อยู่โชว์
อืม <laughs> โอ้โห อืม อร่อยใช่ไหม อืมได้ โอ้โหร้าน อาหารน่าทานของกินน่าทานทั้งนั้นทุกคน โอ้ ทุกร้านเลยนะฮะร้านดังๆทั้งนั้น อืม นี่คืออะไร ปาเอย่า อืม อืม คือผัดไทยไก่ทอดเกาหลี ป๊อปคอร์น อือหือ โหทุกคนนี่แค่คืนลองไฟนะฮะ ยังขนาดนี้เลยนะทุกคน อืม หมึกทาโกะ โอ้โห อืม โอ้ยนี่ก็น่าทานนะทุกคน มหาชัยหมึกย่าง เนี่ยใครเปรี้ยวปากก็มากินส้มเลยฮะ อืม นี่ของทะเลนะฮะ ทุกคนก็มาซื้อนี่ได้แถวทะเล ของป่าทั้งนั้นเลย อืม เยอะมาก อันนี้เป็นอะไร โอ้โหทุกคนดู อืม
ทุกคนค่ะทุกคนดูนี่
แล้วของกินใช่ไหมคะ อือหือ <laughs>
ว่าเยอะๆเลย
นี่โดนัทฮะ อืม ก็ถ่ายไปเรื่อยๆกันนะฮะ อืม โอ้โห อืม มอไซค์ อืม ตรงนี้เป็นข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบฮะ อืม <coughs> โอ้อันนี้ยำหอย นางแล โอ้โหไก่สด หอยแมงนางรม โอ้โหเยอะ เยอะโคตรๆดู แต่ละร้านเนี่ย อือหือ ไม่รู้จะซื้อร้านไหนแล้วเนี่ย อือหือ นี่ขนาดวันแรกนะครับ โอ้โห อันนี้อะไร เกาหลี โอ้โห ทุกร้านเนี่ยก็จะมีร้านกับข้าวนะครับ ระหว่างทางเว้น ตลอดเลยนะครับ โอ้โห อืม นี่ฮะ ร้านดังๆเท่านั้นฮะ โอ้โหเนี่ยคือโซนอาหารนะครับ อืม ตอนนี้มาดูโซนของขาย เครื่องของใช้ต่างๆนะครับ อ่ารองเท้าเสื้อผ้าเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าช่วงแรกก็จะเป็นของกิน ขนมอาหารต่างๆนะครับ อืม โอ้โห <coughs> โอ้โหเด็กเด็กชอบร้านนี้แน่นอน ของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยฮะ อืม นี่เป็นร้าน เสื้อผ้า กางเกงเสื้อต่างๆนะครับ โอ้ยขวดน้ำก็มีนะ โอ้โหร้านเสื้อผ้า อืม เสื้อกันหนาวทั้งนั้นนะคน ใครไม่มีเสื้อผ้าครับมาเลือกซื้อได้เลยเนี่ย โอ้ เสื้อผ้าถูกๆอันนั้นนะเนี่ยร้อย หลักสิบหลักสิบก็มีเยอะนะ นี่นาฬิกานะฮะ อื้อหือ นี่ร้านอะไร เกี่ยวกับมือถือนะฮะ โอ้โห อืม ตุ๊กตาต่างๆกระเป๋า อืม นี่ร้านของเก่าสมัยโบราณนะฮะ เป็นรุ่นสิบสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะฮะ โอ้โห ร้านนี้ ร้าน กล่องสุ่มทั้งนั้นเลย <coughs> เนี่ยรองเท้า อื้อหือรองเท้าถูกๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โซนสินค้าเนี่ย นึกว่าจะ ไม่เอ่อมีไม่เยอะนะ ยาวเยอะมากเลยนะครับ อื้อหือเกงยีน มือถือครับ อื้อหือ ร้านกล่องสุ่มนั่นน่ะล่อใจเด็กกันนั้นเลยนะ โอ้โหตุ๊กตา อื้อหือ อื้อ หือ กล่องสุ่มตุ๊กตา
อันนี้ครั้งละสิบบาทเหรอคะ
อืม เนี่ยเสื้อสโมสรต่างๆครับทุกคน จากสโมสรไหนฮะ อือหือ มาได้
โอ้พี่เล่นอีกนานเลยอ่ะพี่กินเดี๋ยวเราค่อยมาเนาะ
อันนี้รองเท้าครับทุกคน โอ้โห ตุ๊กตา อันนี้ร้านปิง ปิงโกนะฮะโอ้ยล่ะ เอโกโกวาก็มา อืม เครื่องเล่นตุ๊กตา ตอนนี้ผมเดินมาโซน อ่าหลังจากดูสินค้าต่างๆแล้วนะครับ ก็มีโซน จะเหมือนกับว่ามี โซนเครื่องเล่นนะฮะ ก่อนที่มีเครื่องเล่นจะมี ร้านค้าต่างๆนะครับ อือหือ นี่ฮะ โอ้ชิงช้าสวรรค์นะครับทุกคน โอ้โห ส่วนนี้จะเป็น ระบายสีนะฮะ อืม โอ้โห ตุ๊กตาระบายสี ตักไข่พาเพลินนะฮะ อันนี้อะไรอันนี้ตักปลา อืม นี่อะไรเอ่ย ไหนจะยิงตุ๊กตานะ โอ้ตุ๊กตา <laughs> สวยๆทั้งนั้น อันนี้เป็นโซนลานต่างๆนะครับร้านอาหารต่างๆตรงนี้นะฮะ บรรยากาศน่าแบบอื้อหือพาเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนๆมา นั่งกินบรรยาอาหารแล้วก็เก็บบรรยากาศ นะดีๆนะฮะ โอ้มีตู้หยอดเหรียญเยอะมากเลยฮะตู้ คีบตุ๊กตานะฮะ อืม อื้อหือ เสื้อผ้า อืม
และน้ำบดายผสมครับน้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่าบลับ
อืม ของ ของน่าทาน ทุกร้านเลยแหละผมว่านะ ร้านไหนก็น่าทานอ่ะมองซ้ายมองขวาก็น่ามองหมด เอออะไร เกียร์โป อืม ร้านดังๆทั้งนั้น อืม ทุกร้านเนี่ยเอ่อแทบแบบ อ่า มีสัญลักษณ์ TikTok ทั้งนั้นเลยนะครับ คือร้านดังนั่นแหละนะครับ
เชิญเลยนะครับมาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมู
อืม
อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและคงความอร่อยมายาวนานกว่ายี่สิบปีนะครับ
อันนี้ลูกชิ้น หมูเถ้าแก่น้อย
จากแดนใต้สู่บ้านเราเจ้าแรกในประเทศ
อืม นี่ป๊อปคอร์น แล้วก็กล้วยปิ้ง อืม คนวันนี้ก็เยอะจริงๆนะครับวันนี้ แค่วันคืนลองไฟเองนะฮะ โอ้โฮ อืม โอ้โฮ นี่ก็น่าทาน ผมให้ทุกคนดูไปเรื่อย ๆ แล้วกัน โอ้โฮ แค่ป้ายก็น่าซื้อแล้วครับ ดึงดูดเรามากเลยครับ นี่แค่ป้ายเองนะครับ มาซื้อกันได้นะทุกคน ทั้ง สอง ล็อก สอง โซนนะครับ เนาะ ทุกคนดู นี่งานพ่อขุนเชียงรายนะครับ อืม
อันเพื่อมาเป็นการเสียเวลาเขาแยกกันไปคนละร้านเลย แต่ว่าร้านแบบเนี้ยเปิ้ลสวกขนาดเปิ้ล
เออดูครับ
ของเราเนาะโอเค แยกกันเลย ลุย
เล่นเมื่อกี้อ่ะลูก อย่างนี้ค่ะได้เล่นสักคนอ่ะ ไปฮูนี่คือปอไปตอนเช้า
ตอนนี้คุณเอกอยู่โซน อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย บูธด้านหน้าเลยนะครับทุกคน ก็จะมีรถของเล่นตรงนี้นะ
ค่อยมา
อยากเล่นยังคะ? โอ้โฮ รถน่าเล่นมาก ตอนนี้เด็กก็เล่นกัน โอ้โฮ เนี่ย โอ๊ย เด็กชอบมากเลยครับ อยู่โซนด้านหน้าเลยครับทุกคน เนี่ย โอ้โฮ โอ้ เด็กชอบมาก เนี่ยครับ อยู่โซนนี้ อยู่โซนด้านหน้าทางเข้าเลยนะทุกคน เนี่ยครับ โอ้โฮ โอ้โฮ เด็กชอบมาก เนี่ยเป็นโซนด้านหน้า ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ เออ เออ หมูเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมา
<chuckles> เอาไหม? เออเท่าไรครับ
ขนาดนะลูก
ห้าสิบ บาท
จะไปแย่งเออไปดูเอิญนะบอก
ครับ ไป ไป ไปเที่ยวก่อนไหม ไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยมา เออ เที่ยวมา อา แต่เดี๋ยวไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวมา อืม
เล่นก็เล่นไงกำเดียวนั่นน่ะ
อา ๆ ๆ ๆ ไหน ๆ ๆ
สแกนกันนะ
<chuckles> นี่ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะครับ แนะนำครับ มานี่ครับ พาลูกพาหลานนะครับ มาเที่ยวตรงนี้เลยครับ รับรองถูกใจเด็ก ๆ แน่นอนครับ ที่นี่ครับ อื้อฮือ ชอบจริง ๆ นะครับ มีหลายคันครับ มีหลายคัน